เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโส ภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสาระถิ สัตถาเทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภควาติ แปด ธัมมานุสติ สวากขาโต ภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพ วิญญูหีติ เก้า สังฆานุสติ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ญายปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริปุริสะยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญักเขตตังโลกัสสาติ สิบเอ็ด จินดามณีปิยังมันตัง จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหัง มาตาปิตาวะโอระหัง ปโพตัญจะมหาราชา ตวังมังโปสัตถุโนทีปังกะเรเทโวสุโปเสติกินจิ เทโวเยสักโกปัจฉังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาลิปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนานะเยมณีกินดาปิยังจะทนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สิบเอ็ด สักกตวา สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสถินา นัสสันตุปทวาสัพเพ ทุกขาวูปสเมนตุเต สักกตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง ปริลาหูปสมนังธัมมเตเชนะโสถินา นัสสันตุปทวาสัพเพพยาวูปสเมนตุเต สักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยัง สังฆเตเชนะโสถินา นัสสันตุปทวาสัพเพโลคาวูปสเมนตุเต เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิ สัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ แปด ธัมมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูหีติ เก้า สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนโย ปาหุเนโย ทักขิเนโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญักเขตังโลกัสสาติ สิบ จินดามณีปิยังมันตัง จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหัง มาตาปิตาวะโอระหัง ปโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสัตถุโนทีปังกะเลเทโวสุโภเสธิกินจิ เทโวเยสโกปัจฉังทัสมิงกินเนวา ทัตตาปิยังกันตังสาลิปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทนังสพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สิบเอ็ด สักกตวาสักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวลัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะสุทินานัสสันตุปทวาสพเพทุกขาวูปสเมนตุเต สักกตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวลังปริลาหูปสมนังธัมมเตเชนะโสทินานัสสันตุปทวาสพเพพยาวูปสเมนตุเต สักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวลังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสทินานัสสันตุปทวาสพเพโลคาวูปสเมนตุเต เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ แปด ธัมมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตังเวทิตโพวินยูหีติ เก้า สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุนโย ปาหุนโย ทักขินโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ สิบ จินดามณีปิยังมันตัง จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหัง มาตาปิตาวะโอระหังปโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสัตถุโนทีปังกะเรเทโวสุโภเสธิกินจิ เทโวเยสโกปัจฉังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาลิปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สิบเอ็ด สักกตวาสักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวลังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปทวาสัพเพทุกขาวูปสเมนตุเต สักกตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวลังปริลาหูปสมนังธัมมเตเชนะโสทินานัสสันตุปทวาสัพเพพยาวูปสเมนตุเต สักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวลังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสทินานัสสันตุปทวาสัพเพโลคาวูปสเมนตุเต สิบสอง พระคาถาชินบัญชร ชนา ชยาสนากตาพุทธาเชตวามาลังสวาหนัง จตุสัจจาสัพพังละสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกลาทโยพุทธาอัทวีสตินายกาสัพเพปฏิติตาไมหัง มัทเกเตมุนิสลาสีเสปฏิทิโตไมหัง พุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเล สัพพคุณากโลหทเยเมอนุรุทโธสาลีปุตโตจทักขิเน โกณฑัญโญ ปิฏฐิภาคัสมิง โมคคัลลาโน จะ วามะเก ทักขิเณ สะวะเน มัยหัง อาสุง อานันทะราหุลา กัสสโป จะ มหานาโม อุบาสุง วามะโสตะเก เกสโต ปิฏฐิภาคัสมิง สุริโยวะ ปะภังกะโร นิสินโน สิริสัมปันโน โสภิโต มุนิปุงคะโว กุมารกัสสโป เถโร มเหสีจิตตวาทโก โส มัยหัง วัฑฒะเน นิจจัง ปะติฏฐาสิ คุณากะโร ปุณโณ อังคุลิมาโล จะ อุปาลี นันทสี วลี เถราปัญจะ อิเม ชาตา นราเต ติละกามะมะ เสสาสีติ มหาเถรา วิชิตา ชินะสาวกา เอเต เอตาสีติ มหาเถรา ชิตวันโต ชิโนรสา ชะลันตา สีละเตเชนะ อังคะมังเคสุสันถิตา รัตนังปุระโต อาสิ ทักขิเณ เมตตสุตตะกัง ทัชชังปัจฉโต อาสิ วาเม อังคุลิมาละกัง ขันธมูลปริกัญจะ อาตานะติยะสุตตะกัง อากาเส ชะทะนัง อาสิ เสสาปการสันถิตา ชินา นานาวะระสังยุตตา สัตตัปปาการสัง สัตตัปปาการลังกตา วาตาปิตาทิสัญชาตา พาหิรัจฉัตตุปัทถวา อเสสาวินะยังยันตุ อนันตชินะเตชะสา วัสโตเมสกิจเจนะ สทาสัมพุทธปัญ ชะเล ชินะปัญชะละมัชฌัมหิ วิหะรันตัง มหีตะเล สทา ปาเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุขุโตสุรักโข ชินานุภาเวนะชิตุปัทถโว ธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะปาลิโต จารามิชินะปัญชเลติ สิบสาม บทสวดพาหุงมหากา พาหุง สหัสสมภินิมมิตสาวุธันตัง ครีเมขลังอุทิตโครัสเสนมาลัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาลาติเลกมะพิยุชิตะสัพพะรัตติง โคลัมปนาละวะกะมะ ขมะทัต ถะยักขัง ขันตีสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาลาคิริงคชวลังอติมัตตภูตัง ทาวคิจัก กมะสนีวะสุทารุนันตัง เมตตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุคิตตะขคะมหิหัตถสุทารุนันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตัง อิทธิพิสังขตะมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กตวานกัตถะมุทลังอิวะคัพพินียา จินจายะทุกขะ วะจะนัง ชะนะกายะมัชเฉ สันเตนะโสมะวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ สัจจังวิหายะมะติสัจจะกะทาทะเกตุง วาทาภิโลปิตะมะนัง อติอันธภูตัง ปัญญาปะทีปะชา ปะชะลิโต ชิตะวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ นันโทปะนันทภุชะคัง วิพุธัง มะหิทธิง ปุตเตนะเถระภุชะเคนะ ทะมาปะยันโต อิทธูปะเทสะวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ ทุกทาหะ ทิฏฐิภุชะเคนะ สุทัฏฐะหัตถัง ธัมมังวิสุทธิชุติมิทธิภกาภิธานัง ญาณาคะเทนะวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ เอตาปิพุทธชยมังคะละอัฏฐคาถา โยวาจะโน ทินะทิเน สะระเต มะตันที หิตวานะเนกะวิวิธานิจุปัททวานิ โมกขังสุขังอธิคะไมยะ นะโร สปัญโญ มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพะปาณินัง ปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโต สัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยัสสุชยมังคะเล อัปปราชิตปัลลังเกสีเสปฐวิโปคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานัง อัคคปัตโตปโมทติ สุนักขัตตังสุมังคลังสุปาภาตังสุหุฏฐิตัง สุขโนมุหุ หุตโตจะ สุยิฏฐังพมจาริสุ ปทักขิณังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขิณังปทักขิณังมโนกัมมังปณิทีเตปทักขิณาปทักขิณานิกตวานะละพันตัตเถปทักขิเน ภวัตตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต สิบสี่ ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสัน ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตา ธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกโลนเตทะวิหารมันทะเลเถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานปตีอุปาสกา คามา จะ เทสา นิคะมา จะ อิสสะรา สัปปาณะภูตา สุขิตา ภะวันตุเต ชะลาภุชา เยปิจะ อันทะสัมภะวา สังเสทะชาตา อะถะโวปะปาติกา นิยยานิกัง ธัมมะวะรัง ปะติจจะเต สัพเพปิ ทุกขัสสะ กะโรนตุ สังขยัง ฐาตุจิรัง สะตัง ธัมโม ธัมมัทธะรา จะ ปุคคะลา สังโฆ โหตุ สะมัคโควะ อัตถายะ จะ หิตายะ จะ อัมเห รักขะตุ สัทธัมโม สัพเพปิ ธัมมะจาริโน วุฑฒีง สัมปาปุเนยยามะ ธัมเม อะริยัปปะเวทิเต ปะสันนา โหนตุ สัพเพปิ ปาณิโน พุทธะสาสะเน สัมมาทารัง ปะเวชชันโต กาเล เทโว ปะวัสสะตุ วุฑฒีภาวายะ สัตตานัง สะมิทธัง เนตุ เมทะนี มาตาปิตา จะ อัตตะชัง นิจจัง รักขันติ ปุตตะกัง เอวัง ธัมเมนะ ราชาโน ปะชัง รักขันตุ สัพพะทา สิบห้า เทวะตาอุยโยชนคาถา ทุกขัปปัตตาจะ นิทุกขา ภยัปปัตตาจะ นิพพยา โสกัปปัตตาจะ นิโสกา โหนตุ สัพเพปิปาณิโน เอตาวตาจะ อัมเหหิ สัมภะตัง ปุญญะสัมปะทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพะสัมปัตติสิทธิยา ทานัง ทะทันตุ สัทธายะ สีลัง รักขันตุ สัพพะทา ภาวะนาภิรตา โหนตุ คัจฉันตุ เทวตาคตา สัพเพพุทธาภะลัปปัตตา ปัจเจกานันจะยังพะลัง อรหันตานันจะ เตเชนะ รักขัง พันธามิ สัพพโส สิบหก สุมังคลคาถา โหนตุสัพพัง สุมังคะลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ โสตถีโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพ พังสุมังคะลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสตถีโหนตุ นิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคะลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสตถีโหนตุนิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เพื่ออนุโมทนาแล้ว เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมดุลพร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่คืออายุ วรรณะ สุขะ พละเทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน